สวัสดีค่ะ พบกับมุกเองนะคะ ในช่องของมุกฟางเชียงตุงนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ในช่องของมุกฟางอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้มุกด้วยนะ วันนี้คือวันรับปีใหม่ค่ะทุกคน คือมุกจะไป รับปีใหม่กับเดอะแก๊งมุกเองนะคะ คือตะกี้รีบมากไม่ทันได้ถ่ายก่อนออกจากบ้านตอนนี้มาถึงร้านแล้วเว้ย คือแบบว่าเขามีกฎเว้ย ถ้าใครมาสายต้องใส่ตังเว้ย ต้องปรับเขาปรับคนละ50,000จัส คือในกลุ่มนี้ใครก็ห้ามสายค่ะคน เราก็เลยรีบมาก ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วไปดูกันเขาทำอะไรกันอยู่ เตรียมกันอยู่จ้า เนี่ยของขวัญ เดี๋ยวเราจะแลกของขวัญปีใหม่กัน ตะแกงตะแกง ยิซี่ เริ่มแล้วนะ ยิซี่ คุณออง นี่ นางไม่ว่าง เอเป คุณเอ เชียว
นี่ซ่อนไม่ในเนอะ
ยิซี่
เกาเป็นนับปันหนึ่งเกาอยู่เป็นซองไว้เขา
ทุกคนคะ เราจะต้องเล่นเกมกันนะคะ เราจะแลกของขวัญกันแล้วนะทุกคน ไปดูกัน โอ้ย เขาได้แล้วอ่ะ เอแอนเจรี่ คือขึ้นไป
กำแม่หนึ่ง สอง นั่นแหละ
เหลือกี่คน เหลืออีกกี่คน เหลืออีกกี่คน เหลือสองคนเหรอ
ปีเฮงเออีโล
ทุกคน เหลืออีกแค่สอง โอ้ย ยืนยันว่าแค่เพื่อนกัน โกหกฉันไปเพื่ออะไร
เตะกล้ามสี่ขาออก ก็ใหญ่ไป
อะไรวะอะไรวะอะไร
Happy New Year
Happy New Year Happy New Year
ที่มาในวันนี้
โอเค
มีความสุขทุกคน
โอเค
เฮงเฮง
เฮงเฮง
รวยรวยๆนะ
ลอยๆนะจ๊ะ
ปี 2020 เราหนักหนากันมามากแล้ว ปี 2021 fighting จำเมษา
โอเค สู้ๆค่ะ นี่นะเขาให้อวยพรให้ช่องเราหน่อยสิ
ขอให้ช่องเพื่อนเรามุกฟังเชียงตุง
อุ้ยเขาจำได้ด้วย
ในปีหน้านะ ขอให้มีสปอนเซอร์นะ
Oh my god เอ้ย
มากดไลค์กด subscribe เยอะๆให้เพื่อนเราด้วยนะ
โอ้ย my god
เพื่อนเราตั้งใจจริงๆนะขอบคุณนะ
โอ้ ยขอบคุณค่ะ
ทำอะไร เออ อะไร วันนั้น
ทุกคนคือเราจะปล่อยโคมไฟกันนะ แล้วเราจะปล่อย ดอกไม้ไฟกันทุกคนเจอกัน
แล้ว
โอ้ย
โอเคหนึ่งสองแม่ไป
ทุกคนใกล้จะรับนิวยาแล้วนะ เขาดาวอยู่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เย้ เย้ ขอให้ชีวิตคู่ราบรื่นราบรื่น
ให้ลูกตบมันปีมัน
นะ ตา ทุกคนเขาดาวแล้วนะ อุ้ย Happy New Year ทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวย เจริญในการงานรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคน Happy Happy นะ อุ้ย เจอกันในปีหน้านะทุกคน ทุกคนมุกขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน มุกขอไป ปล่อยพลุกับเพื่อนก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย Happy New Year นะคะทุกคน Namaste ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในปี 2021 นะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย